สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ CozTul Channel และวันนี้อยู่กับผมเช่นเช่นเคยนะ วันนี้เรามารับบทเป็นพี่บ่าวหนีน้ำท่วมจากภาคใต้เช่นเคยนะวัยรุ่นนะ วันนี้นะเราจะมาเล่น map Flood Escape ภาคสองนะ เหมือนเดิมนะ เหมือนกับตอนแรก part ที่แล้วนะ เราก็ตายกันไปหลายรอบเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่สองนะ แล้วก็ขอให้รับชมอย่างสนุกสนานนะ ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ ที่แจ้งเตือนด้วยนะพี่น้องนะ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆไงนะวัยรุ่นนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปติดตามชมกันเลยครับ map ที่หนึ่งนะครับคือ map Lava Tower ครับ ไปกันเลยพี่น้องวัยรุ่น ไปไปไป วัยรุ่นกดเร็ววัยรุ่นกดเร็ว ไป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  ไปเร็วไปแล้วกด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 ไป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  กดกันไป มาใครกดปุ่มได้บ้าง โอเค ขึ้นบันได ชึบไป โอเคกดปุ่มไปเลย พี่บ่าวรออยู่ วัยรุ่น ไป เออ เร็วมากเร็วมาก พี่บ่าวกดใจสิ่งนี้ สวยสวยสวย เรียบร้อยครับผ่านแล้วครับ map แรก เน่ map ที่สองคือ Frozen Settlement นะ เป็น map ระดับ Insane นะวัยรุ่น ไป โหอะไรเนี่ย ว้าว มี cutscene ด้วยเว้ย
Wow.
โอ้พี่บ่าวชอบว่ะ พี่บ่าวชอบ พี่บ่าวชอบ อ่ารอรอรอผมไปกด โอเค เรียบร้อย อ๋ออ๋อจะตายเออ ตายอย่างไม่ทราบสาเหตุวัยรุ่น map ที่สามก็คือ Sinking Ship ครับ รีบกดแล้ววัยรุ่นรีบกดแล้วรีบกดแล้ว มิฉะนั้นเดี๋ยวเราจะจมน้ำตายนะวัยรุ่นนะ ทางก็ไปกดแล้วโอเค ไปรีบไปแล้ววัยรุ่นรีบไป พี่บ่าวพยายามพี่เขียนะวัยรุ่นนะ อ้ายขึ้นแล้ววัยรุ่น โอ้ไม่ขึ้นไม่หายแล้วโทษนะวัยรุ่นนะ บางทีอาจจะมีคำหยาบหลุดมานิดหน่อยนะ ขอโทษด้วยนะ น้ำแดงแล้วน้ำแดงแล้วเฮลบูบอยหวานใจเลยหยอกหยอก อู้แหละตา map ต่อมานะครับก็จะเป็น map Steam Palace นะครับ ระดับ insane อีก map หนึ่ง โอเค ไปเปิดแล้วประตูเออ อ๋อต้องการแค่สองคน ทางไหนโอเคไปบันไดนี้ ผมก็เล่นไม่เป็นนะวัยรุ่นนะแบบนี้ เล่นสอง part มาผมไม่เคยเล่นแบบนี้เลยนะวัยรุ่นโอ้ตายตาย ปึ๊บโอเคไป ไปกันต่อวัยรุ่น ไปทางไหนอะ หายแล้วเออ map ต่อไปนะครับก็จะเป็น map Relax Valley นะฮะแบบแบบ insane อีกแล้ว ไม่มีแบบง่ายๆให้พี่บ่าวเล่นเลยนะ โอ้โห เราแต่ชอบความท้าทายพี่บ่าวก็ชอบ ชึบโอเค พี่ถ้าพี่บ่าวเงียบๆพี่อาจจะผมอาจจะตั้งใจเล่นหน่อยนะพี่บ่าวต้องใช้สมาธิในการเล่นนิดนึงนะวัยรุ่น อ่าประตูเปิดแล้ววัยรุ่นไป อ๋อทางนี้วัยรุ่น ไปแล้วไปแล้วโอ้ไปแล้วไปเลย ข้ามสะพานไปพุชชึบโอ้โหยาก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  โอ้ระเบิดอีกแล้ววัยรุ่น แล้วน้ำขึ้นเยอะมากโอ้โหเร็ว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  วิ่งไปวิ่งไป ผมต้องไปให้ได้ โอ้ย ไม่รู้ไปทางไหนอ่ะ map ต่อไปเป็น map Glacial Warfare ฮะ map ยากอีกแล้วฮะ ต้องไปทางนี้ใช่ไหมโอเค ไปกันต่อเลยวัยรุ่น ปึ๊บไป ชึบโอเค ไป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 อุ๊ยแตก โอ้น้ำขึ้นสูงอีกแล้วอุ้ย map ต่อไปนะก็คือ map Sunken Citadel ครับ ผมจำไม่ได้แล้วนะว่าผมเล่น map ที่เท่าไหร่นะฮะ ผมไม่ใช่คนความจำดีอะไรมากครับผมเป็นคนมึนๆนะ ไปเร็วพี่ ไปเร็วไปเร็วพี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ผมเหยื่อดี ไป รีบไปเร็วรีบไปเร็ว อ๋อเรียบร้อย รีบไปเร็ววัยรุ่นรีบไป โอ้ยตกบ้าเอ้ย ไปเร็วไปเร็ววัยรุ่นไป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  เพิ่มความยากไปอีกเหรอ ไปเร็วผ่านไหม ครับโอ้ยผ่านแล้วครับ map ต่อไปนะครับจะเป็น map Skywalk Fall ครับ ไปทางนี้ เราค่อยไป เยอะโอ้ย ไหน เราต้องไปทางไหนวัยรุ่นเราต้องไปทางนู้น ไปเลยวัยรุ่นไป เยอะไปรีบไป โอ้โห level up เลย ตายจน level up เลยครับ map ต่อไปนะคือ Poisonous Valley นะครับ เป็น map ที่ง่ายนะครับ ออกไปทางไหนเนี่ย ออกไปทางนี้ โอเค ไปเร็ววัยรุ่นไป ไปแล้ว เดี๋ยวกดดิ อ๋อ หรือว่านี้จะร่วง รีบไปเร็ววัยรุ่น ไป กดกดกดปุ่มโอโอขึ้นไม่ได้ ไป ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว map ต่อไปเป็น map Crawling Caverns ครับ เป็น map ง่ายอีกแล้ว โหทำไมไปไกลจังวะ ไป มันเข้ามาทางไหน อ๋อ ทางนี้แหละ โอเค ไปเร็ววัยรุ่นไป โอ้ย เกือบ โอ้ยโอ้ยจะขึ้นได้ไหมเนี่ย รีบขึ้นบนสะพาน เออ ไป ไปรีบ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 ไป รีบไปเร็วรีบไป รีบไปดีกว่าวัยรุ่น โอ้ยตกอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย โอเค ดีขึ้นก่อนน้ำเขียวดีมาก โอ้ไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เราต้องไปทางนี้ใช่ไหม ไปไหนต่อไปนี้ โอ๊ยตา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 ยลง ค่อยๆเล่น เออ ไปไปไป ไป เรียบร้อย ผ่านอีกแล้วครับ โอ้โห map ต่อไปเป็น map Mad Dreams นะครับ เป็น map ที่ง่ายแบบที่สามแล้วนะครับ ตอนอย่างรับได้นะ ไปเลยวัยรุ่นไป ไปเลยดีกว่าวัยรุ่นไปไปไป ไปเลยวัยรุ่นไป ไปสองคนน้องเป็นครบแล้ว ตอนนี้สองรอสะพานเร็วสะพาน เอไป ไปเร็ววัยรุ่นไป ผ่านแล้วผ่านอีกแล้วผ่านอีกแล้วครับ map ต่อไปเป็น map บูบิริตโอเอซิสนะครับ ง่ายครับผม ไปครับ อ๋ออ๋ออ๋อเราต้องเดินไปตรงนู้นโอเค มันก็ง่ายนิดเดียวเนาะ กดไปกดไป โอเคกดได้แล้ว ไปรุ่นไปไปเลย ทางนี้ต่อไปทางนี้ไปทางนี้ ปึ๊บโอเค ได้ ไปตามของไม้ไปตามไม้ รู้ตกไปป่ะ <laughs> ชึบไป ชึบไป เรียบร้อยชนะอีกแล้ว ชนะอีกแล้วครับ ชนะอีกแล้วครับ โอ้โห ง่ายมาก แบบนี้เป็นแบบสุดท้ายนะครับ แบบชื่อว่า Golden Passage นะครับผม ไปกันเลย แบบสุดท้ายแล้ว ไป เอาไปตรงไหน เอาทางนี้ <laughs> ไปผิดทางมาแล้ว ไปเร็ว ไปเร็ว กด เออ โอ้ โดนกูแย่ง โทษนะครับ ไปเลย ไปเลย เร็ว ไปเร็ววัยรุ่น ไป ออกไปทางนี้เหรอ อ๋อ ขึ้นไม่ได้ เรียบร้อยผ่านแล้วครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะ เป็นแบบบัตร เอส เอ็ด ภาคสอง หรือในช่วงบ่าวหนีน้ำท่วมนั่นเองครับ เราก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่มารับชมในคลิปวันนี้นะ และเราจะส่งมอบความสุขนี้ไปในคลิปต่อๆไป เจอกันครับ สวัสดีครับ